What is it?
ข้างบน
สู้มันสู้ มันเออ
What the hell? What the hell? We help me? เฮ้ยอะ
อ๋อ
เบรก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 
ไปเท่านั้น ให้เขาเป็นหมา
เรา
ลบเก้าแปดโอเมน
ไม่ได้แดกกูหลักดอกเนี้ย
อ๋อ
มันก็โดนตัวเองเหมือนกันนี่
เออ มันก็โดนตัวเองแล้วกูยิงไม่ดีด้วย
<laughs>
สลิงสองตัววะ เอ้ยกับกูตัวหนึ่ง อะไรอ่ะ
มันจะเล็งหนีไปแล้ววะ
น่าจะนะ อะไรอ่ะ
<laughs>
อู้
เอาได้เอ็ม
ไปเอามันไปเอามัน ไปเอามัน
ว้า
วู้ Wake up ก็มีแข่งคนสี่คน อันแน่ ไอ้หนู ทำมา What is it?
ข้างบน
เออเออวาร์ปไหลลึกตัวหนึ่งในลึก หันผิดทางทำอะไรครับน่ะหลบแฟดแค่นี้ทำไมกูจะหลบไม่ทัน
Spike down A.
โอ้ย
เอา
อีเหี้ย อยู่บีนะจริงๆที่ป้ายตายอยู่ลูก
เอ้า
What is this?
เดี๋ยวรู้มาจากบี
เทรด rotate rotate spike drop spike drop
Spike down, attacker spawn.
ปืนพกเขาคงยิงง่ายกว่า
ไม่ไหวละ
เออ
Spike down.
ไม่ไหวละผมฟิวขาดว่ะ